กระด้ง
ยังอีกรอบหนึ่ง รอบสอง รอบสองเสียวตอกออกมานี่ เอาตอกตัวนี้ออก เสียกผูกมานี่
ต้องเอาตอกตัวนี้ออกเอาเชือกมาผูกกันวะ
เออ
อ๋อ
มาผูกให้มันเจียงมานี่ นี่ผูกนั่นได้ซื้อ
อ่าปู่มีความสามารถและพรสวรรค์เรื่องจักสาน
อัน อันนี้
ดีดสีตีเป่า
อันนี้เมา
ได้เบิด
เน่าไว้คืนอันนี้มันเน่าไว้คืน
อ๋ออันนี้คือว่าเน่าไว้อันนี้คือว่าเน่าไว้เราเสือกมามัดอีก
มันท่านแล้ว เออ เออ
เอานี่ออกเอาเสือกมามัด
เนี่ยเสียบเนี่ยตัวเสียบตัวนี้
อ๋อ
มัด
อุปกรณ์ก็มีแค่นี้แหละสามสี่ตัวแค่นี้
อุปกรณ์มีมีดโต้สำคัญนี่ <laughs> มีตีเราใบปริญญาเลย
อืม <laughs>
ใบปริญญา โอ้ ขาจังขาจัง เสียง
ใช้เวลาสานสองมือ อันละสองร้อย
ขุมบ่
อันละสองร้อยนี่คือให้ต่างให้ต่างขอเนาะปู่เนาะ
อืม
ช่วยเหลือกัน
ขายให้พี่ให้น้องใส่
อืมให้พี่ให้น้องใส่ซื่อ บอกถึงว่าคุ้มบ่กับบ่คุ้ม
โดยมากเขา เอาผ้าปุ๋ยใส่มันมันมี สารเคมี
อืม
อยู่เนี่ยอยู่แผ่นผ้าแผ่น ไม้ เดี๋ยวนี้เขา เขานิยมแนวนี้เลยมัน นิยมไม้ไผ่เลย เวลาเขาใส่แล้วเขาก็ล้าง ล้างออกที่มันติดหัวติดเสีย ติดไม้นี่ล้างออกแล้วก็ หารุ่นมันยังไม่ได้ติดมือ ไอ้เสียวกระดาษทรายหายหรอก
อืมกระดาษทรายหาอีกรอบนึง
มันเสียน อืม กระดาษทรายหายอีกทีนึง
อืมโอเค เรียบร้อย